รถจักรยานยนต์ที่เราใช้กันอยู่บนท้องถนนนะครับบางคันก็ซื้อมามือสองนี่ก็ สองหมื่น กว่าบาทนะ
ครับ
บางคันซื้อมามือหนึ่งคุณผู้ชมครับราคาตอนนี้ก็ปาเข้าไป สี่ห้าหมื่นแล้วคุณผู้ชมแต่ทีนี้ปุ๊บเวลาโดนขโมยมาแล้วโจรเนี่ยเอาไปขายต่อรู้ไหมครับว่าเหลือกี่บาท
ไม่แน่ใจ
ลดลงมาครับเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเหลือแค่ สามพัน ถึง สี่พัน บาท
โอ้โฮ
คนที่โดนขโมยไปครับเจ็บใจแน่นอนซื้อมาทั้งแพงทำไมขายต่อถูกแบบนี้แต่ตอนนี้ครับตำรวจในพื้นที่นนทบุรีครับไปรวบแก๊งขโมยรถจักรยานยนต์นะฮะในพื้นที่เขาบอกว่าเดือนเดียวเนี่ยขโมยไปแล้วเจ็ดคันนะครับก็ก่อเหตุหลายพื้นที่ด้วยกันนะฮะสารภาพอย่างที่บอกเลยครับขายได้คันหนึ่งประมาณ สามถึงสี่พัน บาทเท่านั้นเองครับ แหมราคาตกยิ่งกว่าอาร์ตทอยอีกนะฮะ
ครับ
เออคือตกลงมาเยอะมากครับโอ้โหราคารถที่ขโมยมาคือขายต่อเนี่ยยังไงก็ไม่คุ้มครับสำหรับคนที่เขาซื้อมามือหนึ่งนะคุณผู้ชมแต่สำหรับโจรเนี่ยมันคุ้มแน่นอนครับตำรวจสภ.บางใหญ่พลตำรวจตรีกิตธเนศธนนันทวีสินครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีและก็รวมไปถึงดรปรเมศชัยพัชรกุลพงศ์ครับหรือดรแก้วก็มาร่วมกันนะฮะต้องเรียกได้ว่าเป็นการแจ้งนะฮะคุณผู้ชมครับสำหรับ ผู้ที่ สูญสูญหายกับรถจักรยานยนต์เขาก็แจ้งมาที่เพจของดรแก้วช่วยได้ว่าช่วยเร่งติดตามให้หน่อยเนี่ยมีโจรมันชุมมากครับในพื้นที่นนทบุรีก่อเหตุลักษณะแบบเดียวกันเนี่ยรวดเดียวเดือนเดียวเจ็ดคันรวดเลยคุณผู้ชมครับซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจครับของพื้นที่นนทบุรีรวมด้วยสภ.บางใหญ่นะฮะสภ.บางแม่นางและสภ.ปลายบางนะครับก็ร่วมกันจับกุมผู้ก่อเหตุคดีลักทรัพย์รถจักรยานยนต์นะฮะจับกุมได้ก็คือนายโจอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เลยครับภาพของเขานะฮะคาดหน้าไว้นะอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีครับและนายนพดลนะฮะอายุ ยี่สิบสาม ปีของกลางเนี่ยเป็นรถจักรยานยนต์ครับหลายพื้นที่ในจังหวัดนนทบุรีร่วมเจ็ดคันด้วยกันผู้เสียหายขออภัยครับผู้ต้องหาเนี่ยรับสารภาพนะว่าหลังจากที่ขโมยไปแล้วอย่างที่บอกเลยไปขายต่อคนที่รับซื้อเนี่ยซื้อได้ในราคาแค่ สามพัน ถึง สี่พัน บาทเท่านั้นเองครับก็ยึดของกลางแล้วก็นำคืนผู้เสียหายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผ่านเพจดรแก้วช่วยได้ทีนี้ข้อกล่าวหาก็คือร่วมกันลักทรัพย์รถจักรยานยนต์ในเวลากลางคืนข้อหานี้ต่างกันยังไงกับเวลากลางวันบอกคุณผู้ชมก่อนนะเวลากลางคืนเนี่ยโทษจะแรงกว่าก็คือจำคุกตั้งแต่ หนึ่งถึงห้า ปีแล้วก็ปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทนะครับพลตำรวจตรีกิตธเนศท่านบอกนะฮะว่าโอ้โหได้เบาะแสมาเยอะมากและต้องขอบคุณเพจดรแก้วช่วยได้จริงๆที่แจ้งเบาะแสมาคุณผู้ชมครับพี่น้องประชาชนใครที่อยู่ในพื้นที่นนทบุรีแล้วกังวลนะครับว่ารถจักรยานยนต์หายไม่รู้ว่าจะไปหาที่ไหนเอาจริงๆหนึ่งเก้าหนึ่งตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้เลยนะครับทีนี้ขยายผลกันต่อคุณผู้ชมว่าหลังจากนี้คนที่รับซื้อไปเนี่ยจะมีส่วนรู้เห็นเป็นใจด้วยหรือไม่อย่างไร หรือว่าคนที่รับซื้อเนี่ยนำไปจำหน่ายต่อให้ใครอีกทางหนึ่งหรือเปล่า ถ้าเป็นแบบนั้นก็จะต้องรวบมาทั้งขบวนการนะครับ ทีนี้ผู้ต้องหานะฮะรับสารภาพว่าเดือนเดียวเนี่ยขโมยไปถึง เจ็ด คันเลยครับ รถเก่าเนี่ยวิธีการของเขาก็คือจะตระเวนหาไปเรื่อยๆ ลักษณะก็คือเห็นไหมครับ จะเป็นรถเวฟซะส่วนใหญ่ คือน่าจะเข้าข่ายขโมยง่าย แล้วก็ขายต่อพอได้ราคาคุณผู้ชมผมไม่รู้ว่ารุ่นอื่นเนี่ยขายได้เท่าไหร่นะ แต่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ครับ แต่ละคันเนี่ยไม่เกิน สี่พัน บาทเท่านั้นเองครับ
ใหญ่ปลายบางแล้วก็บางแม่นางเนี่ยจำนวนหลายครั้งนะครับได้รถไปหลายคันทางฝ่าย เจ้าที่ตำรวจทั้งบางบัวทองแล้วก็บางใหญ่เนี่ยร่วมกับกองกับสืบสวนเนี่ยมีการร่วมกันสืบสวนเพื่อติดตามจับกุมคนร้ายนะครับมีการพยายามล่อซื้อแล้วจนกระทั่ง ได้ตัวคนร้ายสองคนนี้นะครับ ใช้ชื่อนามสมมุตินะครับคือนายซาไกกับนายไอซ์นะครับ ตอนที่ตรวจพบเนี่ยก็ได้พร้อมกับรถยนต์ รถจักรยานยนต์ที่เป็นของกลางที่ไปลักมาเนี่ยจำนวนสองคันนะครับหลังจากได้ตัวได้รถก็ไปขยายผลต่อ ก็ยึดรถเพิ่มได้ อีกสองคันนะครับ ตอนนี้กำลังพยายามขยายผลอยู่นะครับเพื่อให้ไปถึงว่าหลังจากรับไปแล้วเนี่ย หลังจากลักไปแล้วไปขายต่อให้ใคร คนที่รับซื้อไปมีส่วนรู้เห็นหรือไม่นะครับไปจำหน่ายต่อกับใครอีกนะครับแล้วก็จะขยายผลให้สุดนะครับตอนนี้ก็มีทางผู้กำกับ ปลายบางกับบางแม่นางนะครับมาร่วมที่จะ ขยายผลในการดำเนินคดีกับคนร้ายทั้งสองคนต่อนะครับก็ทำจริงครับทำมาเจ็ดครั้งนะครับในห่วงเดือนที่ผ่านมาเจ็ดครั้งเจ็ดคันบางคันถ้าสภาพไม่ดีก็สี่ห้าพันบางคันใหม่หน่อยใหม่หน่อยก็หมื่นกว่าบาทน่าจะไม่ใช่นะครับเป็นลักษณะตะเวนไปเรื่อย เจอแล้วก็ลักแล้วก็เอาไปขายแต่ในส่วนคนที่รับซื้อเนี่ย เบื้องต้นเราได้ข้อมูลแล้วพิสูจน์ทราบแล้วยืนยันว่ามีตัวตนจริง เดี๋ยวขออันนี้ขอตำรวจทำงานหน่อยนะครับว่าจะมีมากกว่านี้ไหมแต่เราขยายผลจนสุดแต่ได้รับแจ้งว่าอย่างนั้นนะครับกำลังพยายามติดต่อผู้เสียหายเพื่อมาให้ปากคำอยู่จะได้ทราบรายละเอียดว่าเป็นไงอันนี้อันนี้ผมไม่ทราบนะไม่ไม่ได้ถามเขาแต่ว่ายืนยันว่าลักเสร็จเนี่ยเอาไปขายเพื่อแลกเป็นเงินสดกลับมาจริง